ทำทุกอย่าง ให้นานมากพอ เข้าใจคำนี้ไหมคะ ทำทุกอย่างที่คุณตั้งใจให้นานมากพอ ยกตัวอย่าง อยากเป็นยูทูบเบอร์ ตอนนั้นกระแสแรงมากแม่อายเป็นยูทูบเบอร์ไปเดินพรมแดงถือสบู่เราไปด้วย สบู่สครับถั่วดาวอินคาสบู่น้ำนมข้าวสครับถั่วดาวอินคาผสมชาเขียวแม่อายน้องนโมนะคะเป็นยูทูบเบอร์อันดับต้นของประเทศไทยได้นำสบู่เราไปที่นะคะ นิวยอร์กแฟชั่นวีคนะคะ ขายของ แวะขายของสบู่ก้อนละ150ไปนิวยอร์กแฟชั่นวีคใครไม่เคยใช้พลาดหนักมากเฮ้ยนะคะเอาตบเข้ารู ตอนนั้นแม่อายดังมากโอ้โหเป็นยูทูบเบอร์เราได้เงินอุแม่เจ้าได้เงินล้าน10 ล้าน100 ล้านแม่เจ้าอยากเป็นไปเรียนยูทูบเบอร์ศึกษายูทูบเบอร์โอ้กูอยากเป็นยูทูบเบอร์แบบแม่อายกูอยากได้เงินเป็นหลักล้าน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 แบบแม่อายกูอยากโด่งดังแบบแม่อายกูอยากแบบเป็นแบบน้องมดโอ้ยน้องมดเป็นยูทูบเบอร์เป็นลูกศิษย์แม่อายกูอยากเป็นแบบน้องมดกูอยากเป็นแบบแม่อาย ไปเรียน พอมาทำจริงๆยาก ทำ3 วันหยุด10 วันทำ2 วันหยุด5 วัน3 เดือนทำ2 ที คุณคะ ฟังป่าชนิตานะคะว่าคำว่าทำมากพอรู้จักกันไหมคะว่ามากพอคือต้องถี่ยิบอะค่ะ ทำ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 ไม่อายเขาไม่ได้ทำหยุดหยุดน้อยน้อยโอ้ติงน้องน้อยโอ้ยไม่ทำแล้วมันยากโอ้ยเหนื่อยโอ้ยทำไม่เป็นโอ้ยเจอปัญหาโอ้ยไม่ไปต่อถ้าเขาเป็นแบบนั้นเขาคงไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ติดอันดับโลกติดอันดับ1ต้นๆของประเทศไทยถูกต้องไหม น้อยคนที่จะไม่รู้จักแม่อายน้องนโมนะคะน้อยมากคนที่ไม่รู้จักแสดงว่าคนที่โผล่ขึ้นมาใหม่ เพิ่งเข้ามาในโลกออนไลน์นะคะ คุณดูนะ คนที่เขาจะเป็นคน5 หรือ 10% น่ะ เขาทำนานมากพอ ถี่ยิบมากพอขายออนไลน์ไปได้3 เดือน 3 เดือนขายได้กล่องเดียว3 เดือนขายสินค้าไปได้ชิ้นเดียวพอแล้วนานมากพอแสดงว่าความอดทนเท่าหางอึ่งก็ไปหาวิธีการพัฒนาเหมือนครูความจำเท่าหางอึ่ง พัฒนาค่ะ พัฒนาค่ะ ทำมากพอหรือยังน้อยก็น้อยได้เหนื่อยก็เหนื่อยได้หยุดก็หยุดได้แต่ให้ไวค่ะเอาไฟจี้ตูดตัวเองอย่าให้ใครเอาอะไรมาแทงตูดคุณเอาไฟจี้ตูดลนก้นตัวเองอยู่แบบนี้ค่ะนะคะลนตัวเอง ลุกขึ้นมาค่ะทำให้มากพอคำว่ามากพอคือเท่าไหร่เดี๋ยวมีข้อต่อไป support คุณอีกนะคะฟังไปต่อ